เอกสายเต๊าะนะฮะ ก็คือโดนตำรวจเอาไปนอนคุกคืนนึงนะ ก่อเหตุความรำคาญกับชาวบ้านนะสงสารชาวบ้านมาก ก็คือเขาก็ติดป้ายนะ ขายบ้านกันทั้งหมู่บ้านนะหนีคนนี้ คือต้องมานั่งระหวาดระแวงอะคือซื้อบ้านมาแล้วนะ อยู่บ้านจัดสรรมันก็ต้องยกระดับชีวิตในระดับหนึ่งอะมายืนเดินจุดประทงประทัดอะไรอุ้ยฉันสงสารชาวบ้านเธอ แล้วสุดท้ายนะเธอ ฉันไม่อยากจะสมน้ำหน้าเขา แต่ฉันก็จะมันเรียกว่าเวรกรรมหรือเปล่าหรือยังไงมันเราก็ไม่ได้สนับสนุน คอลเซ็นเตอร์มิจจี้อะนะ แต่ว่าแหมมิจฉาชีพนี่ก็นะ ทันท่วงที คือมิจฉาชีพเนี่ยเขาโทรไปหาภรรยาของคุณเอกสายเต๊าะนี่แหละ บอกว่าเออ ประกันตัวผัวไหมล่ะคะ คุณน้าอ่าเมียบอกไม่มีเงินโทรไปหาแม่ไป เอาเบอร์แม่ให้ แล้วโดนหลอกไปสองหมื่นแม่ชีโดนหลอกไปสองหมื่นเนี่ย แม่เอกสายเต๊าะไง โดนมิจจี้หลอกไปสองหมื่นเตรียมตัวจะไปแจ้งความแล้วตอนนี้ เห็นไหมล่ะ อันนี้เขาเรียกเวรกรรมหรือเปล่าหรือยังไง ไม่แน่ใจ อ่ะ ก็ตามนี้ เอกนี่คือ เขาเรียกว่าอะไร อะไรสังคม คอยอหรือเปล่า หรืออะไรยังไง คอยอสังคมหรือเปล่า หรือยังไง โอ้ย เป็นบุญนะ ไม่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกับชีไง อืม สงสารคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งคนที่อยู่ในหมู่บ้านน่ะ เขาก็บอกว่า เออ หมู่บ้านน่ะ ซื้อคืนไปเถอะ คนแบบนี้ อืม ดีกว่ามาเสียชื่อเสียเสียงนะ เอาคนอย่างนี้มาอยู่ ยึดบ้านไปเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องดูนะว่ายังไง ล่าสุดเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อมาแล้ว ออกมาจากคุกไง ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วบอกว่า อ่า เดี๋ยวจะขอโทษชาวบ้าน เราก็จะเป็นคนสุภาพเรียบร้อยแล้ว อ่า จะไม่ก่อกวน อ่ะ ตามนี้นะจ๊ะ